สบายดีตอนเช้าเนาะทุกคนเนาะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมายามเบิ่งเบ็ดเนาะ ที่เฮาอั่นใส่ไว้แต่เมื่อวานนี้เนาะใส่ไว้ ใน หนองเก่าเนาะ ใส่ไว้ในหนองนี้เนาะ ในหนองนี้เนาะ หนองตัวที่แล้วแหละเนาะตัวที่เราใส่เทื่อแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้มาเช็คเบิ่งเนาะว่าจะได้บ่ ลงไปเช็คเบิ่งเลยเนาะ หอยเนาะ นี่ มากินหญ้าเนาะ หลายตัวเติบ เดี๋ยวเช็คเบิ่งเบ็ดก่อนเนาะ นี่สายตึงทุกคนตัวนี้ มีลุ้นเนาะ มีลุ้นมีลุ้น อืมทุกคนทุกคน ทุกคนปลาอย่างวะ คุณบุกเลย อ๋อเอียนบอกเอียนเอียนทุกคน เอียนไง เอียนไงทุกคน อ๋อเอียนไง พูดเนาะ อ๋อทุกคนเอียนบักไงบักไง นี่ มันมันอีกแล้วเนาะ บักไงเนาะตัวนี้เนาะ อืมมันมันเนาะ ตัวเล็กแห้งมา บักใหญ่บักใหญ่ โอ้คู่น้อยบนบนนี้ มันออกได้บ่ สายบุตึงเนาะแต่ว่าห้างใส่หู มีลุ้นอยู่ พันออกมานอกทุกคน มันพันเขานี่ มีลุ้นมีลุ้นมานี่ นี่ทุกคนมันออกมาพันอยู่นี่ นี่เห็นแต่หางมัน นี่ อือหือ โอ้ ขาดขาด อือหือ นี่เนาะ นี่ก็ปักใหญ่เนาะ นี่ มันมันตัวที่สองเนาะนี่เนาะ ใหญ่ โอเค สองตัวนั้นเนาะ อันนี้ก่อนเนาะ โอ้ใส่ตึงทุกคนทั้งสอง สองอันเลยเนาะนี่ นี่อันหนึ่งนี่อันหนึ่งเนาะ เอา อ๋อทุกคนตัวนี้ มันใส่รูดเนาะพันได้พันมา เนาะตัวนี้ใส่คิง มีรุ่นอยู่ อ๋อดึงไปพุ่นทุกคน ดึงพุ่นเนาะ นำไปก่อน ตัวเนี่ย ดึงมาไก่เนี่ย มันถือสมอง โอ้ถือทุกคนเอียน มันดึงออกมาพี่เนาะนี่ อ่ามัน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 ตัวที่สามนี่ เอียนตัวบักง่ายนี่ อืม โอ้จะ มันมาเนาะนี่ บักง่ายบักง่าย ตัวที่สามของเราเนาะ ง่ายง่าย มันไว้นี่เนาะทุกคนเนาะ นี่ นี่ตัวนี้เลย บักง่ายเนาะ เดี๋ยวไว้นี่ก่อน นี่ทุกคน ลืมเห็นเนาะเมื่อกี้เนาะห้างไว้นี่นึง อ้ากอมันจนหักเลยทุกคนมันดึงเข้า กอบอลจนหักเนาะ มีลุ้นมีลุ้นตัวนี้เนาะสายชิง โอ้สายชิงคน โอ้ทุกคน พอที่โต ทุกคน พอตายแล้วเนาะทุกคนเนาะ อ๋อดีแต่ได้ทุกคนเลย อ๋อที่โถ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  ของแท้ทุกคนตัวนี้นะคุณ กำกระบุจอด อ๋อที่โถ ยาวยาวนี่คุณ โอ้ทุกคน อ๋อมันตายเลยเนาะทุกคนเนาะมันถึกแต่เมื่อวานนี้คุณนะ อ๋อที่โถ ตัวนี้บุเทียบเลยตัวนี้นะ ตัวนี้บุเทียบเลยนี่ น้อยๆตัวนี้นะพี่ จริงๆนะทุกคน อ๋อที่โถ คุณนะทุกคน บักง่ายเนาะ คุณ อ๋อที่โถ ตายทุกคน อ่าเกือบหลุดแล้ว คุณนะเกาะน้อยเดียว ดีแต่มันตายก่อนเนาะสงสัยมันเมื่อยดึงแฮง อ่าที่โท อ๋อบักง่ายบักง่ายทุกคนตัวนี้ ง่ายกว่าทุกตัวที่เราได้ซ้ำเนาะ หัวบักง่าย มันมาเนาะ เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนเนาะทุกคนเนาะไว้นำตัวนี้แหละ ตัวนี้น้อยๆเลยตัวนี้นะน้อยทันทีเลย เจอบักนี้เข้าไป เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน ดึงกอบอลจะว่าหักเลยเนาะ <laughs> ส่งกับแหงดึงของมันเนาะ นี่ แต่ว่ามันตายแล้วเนาะมันถึกอยู่ในหู มันมาเนาะทุกคนเนาะ ได้สามตัวสี่ตัวแล้วเนาะทุกคนเนาะเอียน เดี๋ยวผมมาเช็คเบิ่งยังประมาณสองหลังเนาะ เอาทุกคนสายตึงหมดทั้งสองอันเลยเนาะ ตัวนี้ห้างใช่มันมีสองหูเนาะ นี่ห้างใกล้กันเลยเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อน อ้าวตัวนี้บุทึกทุกคนออกมานอก เดี๋ยวอย่างตัวนึงเนาะ <coughs> เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อน ตัวนี้สายยังตึงอยู่ ว่าจะถึกบ่ ถึกทุกคนโอ้เอียนน้อยตัวนี้นะ อ้าวหูบักใหญ่ๆคือว่าถึกตัวน้อยๆเนาะ นี่เราห้างใส่หูเก่าเนาะตัวที่ถึกตัวใหญ่ๆสุดแล้วเนาะ นี่ นี่ตัวน้อยเนาะ รุ่นลูกมันเนาะอันนี้เนาะโอเค ตายแล้วเนาะ มันถึกแต่เมื่อวานนี้เนาะตัวนี้ตายแล้ว ยังอีกมาหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ นี่อีกอันหนึงก็หมดละ ยันตัวปีกแน่ทุกคน มันมีปีกนอนๆนี่ เมื่อวานนี้กัดเฮาตัวนึงเนาะตอนมาใส่นี่ เดี๋ยวนี้ติดแล้ว พาทุกคนมันดึงจนว่ากล้องเลย นี่มันดึงสายนี่จนกล้อง พาที่ทุก มัดไว้กระถึงพี่น้ำคืนนี้ ตัวเอี้ยนบอก โอ้ตัวเอี้ยนทุกคน เห็นแล้วเนาะ เอี้ยนน้อยเนาะ มันไปพันให้เนาะ ป้าที่ทุกมีอย่างวะ ใส่มุนหมด โอ้มันมีตัวดึงไว้ได้นี่เนาะ นี่มีตัวมันเจาะเบิดนี่ อ่าที่ทุก สงสัยเป็นตัวเต้าบ่นี่เนาะ เต้าดึงไปบ่นี่เนาะ อืม สมพอแล้วอันนี้ค่อยมัดใส่จะว่ากอง โอเคตัวนี้เราสิเบาเนาะปลดปลดป่าไว้นี่ให้เป็นเนื้อมันเลยเนาะ สงสัยมันเต้าเนาะมันเต้ากับปลาฝาก เห็นเนาะหมดแล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่ทิ่มไปหั่นแล้วเนาะ เอาไว้ให้เป็นเนื้อมันเนาะ เดี๋ยวเราขอไปเอาตัวเอี้ยนเราไว้ฝากนั้นก่อนเนาะ นี่ทุกคนนี่สองตัวอยู่นี่เนาะ สองตัวนี้ก็ใหญ่สุดๆนี่ ฝั่งนี้ก็ใหญ่เนาะ ใหญ่ ว่าใหญ่แล้วแต่บ่ท่อตัวนี้ทุกคน คุณ โอ้ปั่นตัวงูไหม มันแต่ห่างมัน มีอยู่ประมาณโลนึงทุกคน ยันตัวนี้ มักหนัก โลนึงได้อยู่ตัวนี้ เดี๋ยวปลดเบ็ดออกก่อนเนาะ เกือบหลุดแล้วนะทุกคนเนาะเกือบบ่ได้กินนะนี่ดีแต่มันตายก่อน โอ้ เต็มคุเลย เรื่องๆเนาะเอียนนี่ป้าที่ตัว พวกนี้บนับเลยพวกนี้นะ คนละไซส์เลย อยู่คนละประเทศเลยอยู่คนละโลกเลยเนาะ พี่ลึกแท้ตัวนี้ป้าที่ตัว กำกับบจอดหนังไหม คนเลย ตัวนี้ว่าใหญ่เลยยังบ่โทษนี่ ว่าตัวนี้ใหญ่เลยนี่ ว่าตัวนี้ใหญ่ยังบ่โทษ ตัวนี้พี่ลึกกว่าเนาะ มันมาเนาะทุกคนเนาะนี่อยู่นี่ตัวนึง นี่ โอ้โห สุดยอดสุดยอด โอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวขอกลับบ้านก็เนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปโอเคคลิปนี้ขอกลับบ้านก็ทุกคนไปแล้วบ๊ายบายนี่พันกันอยู่นี่แหละนี่บักใหญ่นี่สุดยอดสุดยอดได้จากตัวสามสามสี่ตัวนี้เนาะห้ากับตัวน้อยเอาไว้คุณเนาะได้ห้าตัวเนาะมื้อนี้เนาะโอเคไปแล้วทุกคน